สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง กระบวนการหายใจของกุ้งกันนะคะ กุ้งจัดอยู่ในไฟลัมอาร์โทโพดาและอยู่ในคลาสคริสเตเชียน กุ้งเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ซึ่งใช้เหงือกเป็นอวัยวะในการหายใจ เหงือกจะอยู่ด้านข้างของกระดองและเกาะติดอยู่กับระยางหัว ตัวเหงือกนะคะจะเป็นเยื่อบางๆซ้อนกันหลายๆชั้น หล่อเลี้ยงด้วยเลือดค่ะที่ไม่มีสี เลือดกุ้งนะคะจะมีสารฮีโมไซยานินเป็นสารประกอบของทองแดงอยู่ และถ้าถูกอากาศเข้าไปนะคะก็จะเป็นสีฟ้า ต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดถึงระบบหมุนเวียนเลือดของกุ้งค่ะ ระบบหมุนเวียนเลือดของกุ้งนะคะจะเป็นระบบหมุนเวียนเลือดแบบเปิด ซึ่งเมื่อเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายในตัวกุ้งก็จะถูกไปที่หัวใจ และหัวใจก็จะสูบฉีดไปที่เหงือก และด้วยความที่เหงือกของกุ้งนะคะจะเป็นเยื่อบางๆซ้อนกันอยู่หลายๆชั้น จึงทำให้มีท่อทำให้น้ำค่ะเกิดการแลกเปลี่ยนก๊าซกัน และเรียกกระบวนการที่ผ่านมาว่าการหายใจ และออกซิเจนที่มีอยู่มากนะคะ ก็จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายกุ้งเหมือนเดิมค่ะ และก็จะกลับมาที่กระบวนการวิธีการเดิมค่ะ
Live shrimp.